สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปทำ achievement ลับกันนั่นเองนะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าเกม Core Keeper ในตอนนี้เนาะก็จะมีระบบ achievement เข้ามาแล้ว หรือระบบความสำเร็จนั่นเองนะทุกคนในหน้า Steam ของเราเนาะทีนี้นะครับจะมีหนึ่ง achievement นะที่เป็นความสำเร็จลับนั่นเองนะผมที่ทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับปลดล็อกความสำเร็จตรงนั้นนั่นเองนะทุกคน ซึ่งความสำเร็จตรงนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยทุกคน นั่นก็คือให้เราเนี่ยแต่งตัวนะครับตาม character ของโปสเตอร์นะครับเกม Core Keeper นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะรูปมาให้ดูนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ให้เรานะครับแต่งตัวตามตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับในรูปนี้เลยนะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวครบเนี่ย achievement ก็จะเด้งขึ้นมาเองนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับผม ตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะ แต่ผมจะลองทำพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาที่โต๊ะช่างไม้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรา craft เจ้านี่มาครับผม เป็นกระจกวิเศษนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับใช้แท่งทองแดงห้าแล้วก็แท่งดีบุกอีกแปดนะครับผม ก็ craft มาเลยหนึ่งอันนะครับผม เชิบมาเลยหนึ่งอัน แล้วก็ไปตั้งนะครับ ตั้งตรงไหนก็ได้เนาะ ผมจะตั้งไว้สัก ตรงแถวนี้แล้วกันนี่นะครับ ชึบตั้งไว้เลยนะครับ แล้วเราก็กดตัว E เข้าไปเลยนะครับ ชึบแบบนี้นะทุกคน แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองได้เลยนะครับผม ทีนี้นะทุกคนผมก็จะเอาเป็นเจ้าตัวตัวกลางเลยนะทุกคน ผมจะแต่งตัวตามตัวกลางเลยเนาะ ตัวกลางเนี่ยรู้สึกว่าทรงผมเนี่ยจะเป็นแบบแหลมๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นร่างกายเนาะ เพศชายเพศหญิงนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นผู้ชายนะครับผม แล้วต่อมา skin นะครับ ก็จะแบบเข้มๆนิดหนึ่งปะนี่ประมาณนี้เลยนะ ส่วนทรงผมนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้ไม่น่าใช่นะ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันชิโดชิเดะไปนิดนึงนะ เลื่อนไปเรื่อยๆ โอ้โห <laughs> เฮ้ยผมทรงนี้โคตรเท่เลย เฮ้ย น่าจะเป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็สีผมก็จะเป็นออกสีแบบน้ำตาลเข้มเนาะ น้ำตาลเข้มๆหน่อยนะ มีเปล่าเนี่ย น้ำตาลเข้มๆ เออ ประมาณนี้นะครับ เสื้อก็จะออกเป็นสีแดงนะ สีตาจะเป็นออกสีดำๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ เสื้อสีแดงใช่ไหม เสื้อสีแดง นี่สีแดงเลย ส่วนกางเกงจะออกสีแบบน้ำตาลนะครับ น้ำตาล นี่ปะ สีนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ ชึบ ได้ไหม โอ้โห ทุกคนยังไม่ปลดล็อกเลยอะ achievement ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เฮ้ย นี่ก็แต่งเหมือนแล้วนะ นี่เหมือนจัดเลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่เหมือนอีกเหรอ ถ้างั้นผมจะเอาเป็น อ่า พี่หัวโล้นแล้วกันนะทุกคน น่าจะง่ายสุดนะ พี่หัวโล้นนี่ skin จะออกสีเข้มๆนิดนึงนะ อ่า ผิวสีนิดนึงนะครับ แล้วก็ทรงผมนี่คือ skinhead มาเลยนะ นี่เลย skinhead นะครับ เสื้อสีเขียวนะ เสื้อ เสื้อแบบเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีผมไม่มีนี่หว่าคนนี้ นี่เหรอวะ นี่ก็ดูใช่สุดแล้วนะ ได้ไหม ยังไม่ได้อีกแล้ว <laughs> นี่ก็ โอ้โห เหมือนไม่รู้จะเหมือนยังไงเลยวะเนี่ย หรือผิดที่สีกางเกงวะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สีนี้ เฮ้ย ได้แล้ว ขึ้นแล้วทุกคน โอ้โห กว่าจะได้ โอ้โห กว่าจะได้ให้ตายเถอะ นี่เลยทุกคนตามนี้เลยนะครับ โห ผมก็ลองมั่วๆอยู่นะทุกคนได้แล้วนะ ก็อันนี้เป็น อ่า ผมแต่งตัวเป็นคน อ่า หัวโล้นนะทุกคนนะ ผมลองให้ผมตั้งตรงกลางดูแล้วนะครับ มันทำไม่ได้นะ ก็ลองหัวโล้นดูก็ได้แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ พวกสีผิวดวงตานะครับ แล้วก็ชุด ชุดเขียวกางเกงก็ออกแบบสีดำๆนิดนึงนะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนสุดแล้วแหละ นี่ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวเหมือนเนี่ย มันจะมีเสียงแบบนี้ครับ นี่ จะมีเสียงแบบว้าวด้วย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นการบอก achievement ลับกันเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามกันแล้วกันนะ เท่าที่ดูนะครับ ที่ผมทำได้เนี่ยก็จะเป็น อ่า เจ้าคนหัวโล้นเนาะตัวนี้นะครับผม ก็ตัวอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ สีประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลานิดนึงนะ กว่าจะเหมือนนะครับ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ